เอาล่ะสิ ตามติดสถานการณ์พลิกคาดไทยมาพาจีนผวาก่อนฟุตบอลรอบน็อกเอาท์ ACL Elite สื่อจีนฟันธงชัด บุรีรัมย์ตบยะโฮเป็นไปได้อย่างไร เหลือจะเชื่อฝั่งจีนผวาแต่ฝั่งไทยเสียงเอกฉันท์ประกาศจุดยืนชัด พร้อมเชียร์ตรงข้ามบุรีรัมย์เป็นไปได้ยังไงมาติดตามสถานการณ์นี้กันว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อกันที่อัปเดตกระแสหลังทีมชาติไทย U17 ปีประกาศรายชื่อมีลูกครึ่งจากแมนยูติดคนเดียวนอกนั้นเป็นนักเตะไทยล้วน ขณะที่สถานการณ์ของอดีตกุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโนโพกิ้งที่เวียดนามชักไม่แน่นอนหลังกงอันฮานอยเล็งปลดเจ้าตัวออกจากตำแหน่งพร้อมกระแสข่าวลือคัมแบ็กกลับประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์พลิกคาดอยู่พอสมควรนะครับณวินาทีนี้ก่อนเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ใน รายการ เอเอฟซี Champions League Elite จะเริ่มต้นขึ้นนะครับระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยจะลงสนามปะทะกับตัวแทนสโมสรจากลีกของมาเลเซียอย่างยะโฮดารุตาซิมเนี่ยบอกได้เลยครับว่าสถานการณ์ในระดับเอเชียกับในประเทศไทยเนี่ยแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยทีเดียวครับ ผมขอเริ่มที่ในระดับเอเชียก่อนนะครับเอาที่มีผลกระทบแบบเต็มๆสำหรับผลการแข่งขันของคู่ระหว่างบุรีรัมย์กับยะโฮดารุตาซิมก็คือที่ฝั่งจีนนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบว่าค่าสัมประสิทธิ์ของฟุตบอลไทยลีกเนี่ยตอนนี้ ห่างจากค่าสัมประสิทธิ์ของฟุตบอลไชนีสซุปเปอร์ลีกจีนเนี่ยอยู่เพียงแค่ 0.7 คะแนนเท่านั้นนะครับดังนั้นไม่แปลกเลยถ้าหากว่า สโมสรจากบุรีรัมย์เนี่ยจับพลัดจับผลูทำผลงานได้ดีเกินคาดทะลุเป้าขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสแซงลีกจีนสูงนะครับซึ่งจะเป็นการแซง ในรอบหลายปีนะครับก่อนหน้านี้มันดูห่างไกลนะแต่ตอนนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ฝั่งของสื่อมวลชนจีนนะครับรวมไปถึงฝั่งจีนเองเนี่ย ก็มีการพูดถึงเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับถึงขั้นที่มีการออกมาพรีวิวฟันธงวิเคราะห์ก่อนเกมเลยว่า นี่เป็น2สโมสรในย่านอาเซียนนะครับที่มีผลงาน อันยอดเยี่ยมนะครับในระดับฟุตบอลถ้วยเอเชีย มาอย่างดีโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งจีนเนี่ยนะครับมองด้วยสไตล์การเล่นนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผมว่าจีนคุ้นเคยแหละนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์นี่ก็ไปเล่นที่ การต่อสู้กับสโมสรจีนเนี่ยหลายเกมแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จีนเองก็มีข้อมูลของบุรีรัมย์เยอะเขาบอกว่ากุญแจสำคัญ ของบุรีรัมย์ในเกมแรกที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยะโฮก็คือ เรื่องของประสิทธิภาพในเกมรุกที่ดูจะมีความมั่นคงมากกว่านะครับแล้วก็มีสถิติที่ดูดีกว่ายะโฮเล็กน้อยนะครับเมื่อพิจารณาจากเหตุผลทั้งหมดนะครับฝั่งของสื่อจีนเนี่ยออกมาคาดการณ์แล้วก็ฟันธงนะครับทันทีเลยว่าบุรีรัมย์เนี่ยแหละนะครับมีทีเด็ดที่จะเฉือนเอาชนะตัวแทน จากลีกของมาเลเซียได้นะครับนี่คือสิ่งที่ฝั่งของสื่อจีนเองเนี่ยออกมาพูดถึงกรณีนี้กันอย่างมากเลยทีเดียวคือจีนเองก็ มีอารมณ์ผวาเหมือนกันแหละนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกเขาเองเนี่ยต้องลุ้นผลคู่นี้แล้วก็ลุ้นนะครับผลงานของ2สโมสรจากจีนที่จะมีโปรแกรมลงเล่นในรอบน็อกเอาท์เหมือนกัน เช่นเดียวกับสถานการณ์พรีวิวในประเทศไทยนะครับที่มีการพูดถึงเกมนี้กันอย่างกว้างขวางมากๆเลยนะครับผมเนี่ย ไปติดตามกระแสมาทุกด้านทุกมุมก็ต้องยอมรับนะครับว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยก็มีทั้งคนที่เชียร์ มีคนที่รักมีคนที่ชังนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ ของโลกกีฬาที่มีการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนบุรีรัมย์ในเกมที่จะเจอกับยะโฮเนี่ย นะครับรายงานชัดเจนนะจะยังไม่มีธีราทรบุญมาทันนะครับที่ยังบาดเจ็บ แล้วก็ยังคงติดโทษแบนจากถ้วยเอเชียอยู่นะครับ ส่วนตัวหลักคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเคนนี่เคนเนตดูเก้า ดิออนคูลูคัสคิสปิมนะครับมาตินโบอาเคียเนี่ยพร้อมลงสนามนะครับ มาผนึกกำลังนะครับกับผู้เล่นคนสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยนะไม่ว่าจะเป็นศุภชัยใจเด็ดศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ก็พร้อม จะเป็นไพ่ตายในเกมนี้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของยาโฮดารุทาซิมปีนี้ผลงานในถ้วยเอเชียไม่ธรรมดานะ จบอันดับที่3ในรอบแบ่งกลุ่มโซนเอเชียตะวันออกเป็นรองแค่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญ ยะโฮเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ เสริมผู้เล่นต่างชาตินะครับได้แบบน่าสนใจ รวมไปถึงนะครับยะโฮยังมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะครับที่อยากจะโค่นหรือจะคว่ำ สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยให้ได้ด้วยนะครับก็เลยต้องบอกแบบนี้ว่า ฝั่งของสื่อจีนเนี่ยนะครับฟันธงแล้วนะครับว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะตบยะโฮในเกมแรกเกมในบ้านแน่ๆนะครับแต่ว่าฝั่งสื่อไทยก็มองว่าเกมนี้มีโอกาสเสมอกินกันไม่ลงเหมือนเกมนัดแรกที่เจอกันนะครับในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ เป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็กินกันไม่ลงเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะหยิบยกขึ้นมาเป็น ประเด็นหรือเรื่องราวที่ให้ได้นำมาพูดคุยกันก็คือ มันก็มีสถานการณ์ที่น่าแปลกประหลาดเกิดขึ้นณตอนนี้นะคือถ้าใครที่ได้ติดตามกระแสในโลกโซเชียลเนี่ย ฝั่งจีนก็ชัดเจนนะครับว่าเขาก็ผวากับการ มาอย่างแรงเลยของสโมสรจากไทยที่มีโอกาสจะแซงพวกเขาใน ค่าสัมประสิทธิ์เอเชียนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเนี่ย ประเด็นนี้กลายเป็นที่พูดถึงเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบุรีรัมย์นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการเดินหมากนะครับโปรโมทเกมนี้ในแง่ของความเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทย ในรายการ AFC Champions League Elite ฤดูกาล 2024-2025 มีการยกว่าไม่ใช่แค่เพื่อบุรีรัมย์นะ เกมกับยะโฮเนี่ยมันคือเพื่อฟุตบอลไทยลีกของพวกเราทุกคนนะครับที่จะได้โควต้าเพิ่มถ้าเราสามารถแซงจีนได้อะไรทำนองนี้นะครับโปรโมทในทิศทางนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยโหกระแสเนี่ย จะเฮโลมาเชียร์บุรีรัมย์เยอะ แต่ก็เกิดเรื่องเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นนะว่าบอลไทยมาถึงจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าโอ้โห ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนบอลไทยเนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะครับเอาที่ผมอ่านนะผมไล่อ่านแต่ละคอมเมนต์เนี่ย เหลือเชื่อจริงๆครับว่าเสียงเอกฉันท์เลยนะครับว่า สำหรับเกมที่บุรีรัมย์จะเจอกับยะโฮนะครับ อาจจะไม่ใช่แฟนของบุรีรัมย์โดยตรงเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนของบุรีรัมย์ยังไงก็ต้องเชียร์บุรีรัมย์อยู่แล้วในถ้วยเอเชียแบบนี้แต่ก็จะมีแฟนนะครับในกลุ่มฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะในไทยลีกสโมสรอื่นเนี่ย ต่างก็มาคอมเมนต์เป็นกระแสเสียงเดียวกันว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เชียร์หรือว่าไม่ได้แบบถึงขั้นออกหน้าออกตาว่าบุรีรัมย์จะต้องชนะในเกมนี้นะครับปัจจัยสำคัญที่ผมไล่อ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนบอลไทยพูดถึงในหลายแง่มุมก็คือบอกว่าการที่บุรีรัมย์ลงแข่งในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ บอกตรงๆว่านะครับพวกเขาได้ประโยชน์จากเรื่องของเงินค่าลิขสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันอาจจะได้ค่าสัมประสิทธิ์มาแต่ก็ไม่ได้ทำให้ไทยลีกนะครับดูเก่งขึ้นอะไรทำนองเนี้ยหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนะการโปรโมทในทิศทางนี้ไม่สามารถที่จะเอาชนะใจแฟนๆที่จะมาช่วยหนุนนำบุรีรัมย์ได้ซึ่งอีกหนึ่งประเด็นที่ผมได้ยินจากการคอมเมนต์ครั้งนี้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของการเลื่อนโปรแกรมนะครับของบุรีรัมย์นะครับที่เลื่อนมาแล้วถึง9ครั้งนะครับทำให้การแข่งขันในไทยลีกเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดนะครับการเลื่อนโปรแกรมส่งผลกระทบเลื่อนเพื่อไปลงแข่งขันในถ้วยเอเชียเพื่อไปล่าค่าสัมประสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับลุกลามไปจนถึงขั้นเหลือจะเชื่อนะครับมีการก่อตั้งกลุ่มนะครับยะโฮพัดถิ่นกันเลยนะครับเรียกว่าคนไทยเนี่ยนะครับไปเชียร์มาเลเซียกันเลยนะครับซึ่งเป็นกระแสที่ไม่ได้มาแค่คอมเมนต์2คอมเมนต์ครับแต่มาเยอะมากนะครับผมก็เลยมองว่าโอ้โห วันนี้เนี่ย ฟุตบอลไทยเนี่ยเดินทางมาไกลแล้วนะครับมาไกลถึงขั้นที่มีหลากหลายความคิดเห็นนะครับหลากหลาย แง่มุมที่ต้องบอกว่าหลายมิติ เพิ่มมากยิ่งขึ้นแหละนะครับผมพยายามรวบรวมให้เห็นถึงหลายฉากก่อนที่เกมกับบุรีรัมย์กับยะโฮจะเกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเคสของฝั่งจีนนะครับเคสของทางฝั่งบุรีรัมย์ที่เดินหมากในการโปรโมทครั้งนี้ยังไงแล้วก็เคสของแฟนบอลฝั่งไทยที่ อาจจะไม่ใช่แฟนบุรีรัมย์แบบ 100% แต่ว่าเป็นแฟนบอลไทยที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาแหละว่าวันนี้เนี่ยฟุตบอลไทยของเรามันมาถึงจุดที่แต่ละทีมแต่ละสโมสรก็เริ่มจะมีปัจจัยนะครับในแง่ของการ มองต่างมุมที่เกิดขึ้นมุมหนึ่งก็เป็นเสน่ห์นะครับสำหรับฟุตบอลไทยของเราอีกแง่มุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าคนดูฟุตบอลลีกอาชีพบ้านเราเนี่ยนะครับมีวิถีแล้วก็มีแนวคิดเป็นของตัวเองนะอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวซึ่งผมสรุปแบบนี้นะครับไม่มีทิศทางไหนที่ผิดไม่มีทิศทางไหนที่ถูกนะครับเอาตามเวเอาตามความสะดวกใจเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยในฐานะที่ทำคอนเทนต์ฟุตบอลทีมชาติไทยถ้าเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไทยโอเคเราควรต้องสามัคคีกันช่วยทีมชาติไทยเนี่ยประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นระดับอาเซียนเอเชียหรือในระดับ international ไปสู่ระดับโลกอันเนี้ยมันชัดเจนแต่ในแง่มุมของสโมสรเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า แฟนคลับใครแฟนคลับมันจริงๆนะครับแม้ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์อาจจะสำคัญแต่มันจะสำคัญมากถ้าทุกอย่างนะครับมันเป็นอาชีพเป็นระบบอาชีพที่แท้จริงประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าเกมระหว่างบุรีรัมย์กับยะโฮดารุตาซิมจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับมุมผมนะ เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับผมก็ ให้กำลังใจสู้ลุยนะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรให้อนาคตเป็นตัวตัดสินละกันนะครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ข่าวอาเซียนอัปเดตกันหน่อยครับสีสันเลยครับ หลังการประกาศรายชื่อของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U17 ปีที่เรียกได้ว่าโหในประเทศไทยมีการพูดถึงกรณีนี้กันเยอะมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีม U17 ปีไทยเนี่ย ก็เลือกนักเตะลูกครึ่งไปติดทีมเพียงแค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือในส่วนของซินวาแม็กเซตนะครับดาวรุ่งอนาคตไกลจากอะคาเดมี่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใครรอนี่หลุด 30 คนนะหลายคนก็พูดถึงแง่มุมว่าหู U17 เนี่ยมาตรฐานสูงนะคือ อย่างที่บอก พอ U17 ไทยเนี่ยตัวโค้ชประกาศชัดว่านักเตะมาคัดตัวนะไม่ได้มาแล้วติดเลยเนี่ยหลายคนเข้าใจนี่คือพลังของการสื่อสารออกไปก่อนหน้านี้พอมีการประกาศออกมามันก็เคลียร์ชัดนะครับว่าอ่ะคนนี้ติดเพราะว่าเล่นเข้าระบบนะครับก็คือซินวาแม็กเซตนั่นเองนะครับในฝั่งอาเซียนนี่ก็คือฮานะผมไปติดตามฝั่งของอินโดนีเซียก็มีการรายงานข่าวนี้นะครับว่าโห ทีมชาติไทยนะครับเลือกนักเตะลูกครึ่งอย่างซินวาแม็กเซสน่าจะมีอะไรดีแหละในคอมเมนต์บอกโหนักเตะจากแมนยูต้องมีอะไรบางอย่างที่สามารถมัดใจทีมงานสตาฟโค้ชในครั้งนี้ได้สำเร็จนะครับผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันอยากเห็นแล้วนะครับว่าถ้าซินวาแม็กเซสนะครับมาเสริมแกร่งให้กับทัพ U17 ปีไทยเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางที่ประเทศเวียดนามมากๆเลยทีเดียวก็คือ สถานการณ์ของอดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับอย่างมาโนโพกิ้งที่ดูเหมือนจะ ไม่สู้ดีซะแล้วนะครับเพราะมีรายงานออกมาว่าตัวของมาโน่เนี่ยเตรียมจะถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือ กับสโมสรในประเทศเวียดนามคือต้องบอกเล่ากันแบบนี้ก่อนหลังจากที่มาโน่เนี่ยไม่ได้ไปต่อกับทีมชาติไทยเนาะเจ้าตัวก็ไปรับงานคุมทีมกงอันฮานอยนะครับซึ่งเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มของลีกเวียดนามแหละนะครับเป็นอดีตต้นสังกัดของโค้ชซิโก้ด้วยนะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่ากงอันฮานอยจะไม่ happy กับผลงานการคุมทีมของมาโน่นะครับที่ณปัจจุบันเนี่ยทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของตาราง 6 นัดที่ผ่านมาครับชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้น แล้วก็มีแต้มตามจ่าฝูงอย่างนำดินมากถึง 9 แต้มนะครับกงอันฮานอยเนี่ยเป็นทีมที่ทำผลงานนี้แจ่มมากนะในฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับเรียกว่าโอ้โหอยู่กลุ่มเดียวกับบุรีรัมย์ด้วยเอาชนะบุรีรัมย์นะแล้วก็คว้าชัยชนะได้แบบรวดๆเลยแต่ว่าในลีกเนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักประกอบกับมาโน่โพกิ้งเองช่วงหลังเนี่ยก็ออกมาในทิศทางวิพากษ์วิจารณ์สนามที่เวียดนามว่าคุณภาพมันไม่ได้นะครับ มาตรฐานไม่ดีหญ้าไม่ได้อะไรเงี้ย ทุกตอนแรกมันก็ดูจะใช้ได้อยู่หรอกแต่ตอนหลังๆเนี่ยพอผลงานของกงอันฮานอยเริ่มตกต่ำเนี่ยมาโน่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นจนถึงณตอนนี้นะครับมีโอกาสสูงที่อดีตกุนซือทีมชาติไทย กำลังจะถูกปลดออกจากตำแหน่งซึ่งผมก็เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะว่ากงอันฮานอยก็มักจะปลดโค้ชออกกลางคันเป็นเรื่องปกติของพวกเขาอยู่แล้วแต่ที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ในประเทศไทยก็คือการถูกตั้งคำถามแล้วกันว่าถ้ามาโน่นะครับหมดภารกิจ กับงานที่เวียดนามเนี่ย มีโอกาสไหมที่เจ้าตัวจะโคจรกลับมารับงานที่ประเทศไทยอีกครั้งก็ต้องบอกว่าณวินาทีนี้มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าแฟนๆก็เริ่มออกมาพูดถึงสโมสรอย่างการท่าเรือเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับให้อนาคตเป็นคำตอบละกันนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ